แก๊งขวานซิ่งกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจาก balance patch ล่าสุดนะครับผมเจ้าตัว Barbaric ธาตุน้ำนั่นเองแต่วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถที่จะใช้ในคอนเทนต์ไหนได้บ้าง และเอามาใช้ใน World Arena กันให้ดูได้ด้วยนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับนี่เราอยู่กันในกับรีวิวของ Barbaric น้ำอีกรอบหนึ่งตอนนี้ปรับมาดีมากเลยนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์และ1 Subscribe ใน 3 วินาทีเป็นกำลังใจกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยสำหรับรีวิวของเจ้าตัว Barbaric ธาตุน้ำนะครับผมนี่ก็เจ้าตัว Barbaric ธาตุน้ำนะครับตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่เรียกได้ว่าในช่วงWorld Arena Season ก่อนหน้านี้นะเป็นตัวหนึ่งที่ฮิตฮอตมากเลยนะแล้วก็มันหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัว Barbaric เนี่ยทั้งตระกูลเนี่ยจะมีการปรับขึ้นมาเพื่อที่ทำให้ตัวเองมีความสามารถในการ เป็น Berserk State นะฮะ ซึ่งBerserk State เนี่ยก็จะเพิ่มโบนัส damage ให้กับเจ้าตัวตระกูล Barbaric แล้วก็รอบนี้มีการปรับขึ้นมาด้วยนะครับ เลยทำให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยฟันมันฟันแรงต่อ turn โอ้โห โหดร้ายมากทีเดียว เดี๋ยวผมลองเอามาเล่นคร่าวๆแล้ว ก็เลยคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยมีโอกาสมากเลยนะครับ ที่หุ้นจะขึ้น <laughs> หุ้นจะขึ้นก็หมายถึงว่ามีโอกาสในงานที่แบบว่าเราจะได้ไปเจอใน World Arena หรือ Special League มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว aegir นะครับผมตัวเนี้ยเป็น monster สาย Attack นะครับนะเลเวล40 นะ HP อยู่ที่ 1215 นะ ตัวเนี้ย HP สูงนะ ในขณะที่เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็น monster 4ดาวด้วยแต่ว่า stat นี่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ HP สูง Attack ก็จะอยู่เป็นสาย Attack ที่ Attack กลางๆนะครับ Defense ต่ำอยู่แล้วนะตามสายนะ Speed 103 ค่อนข้างเยอะนะครับ skill เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับผมก็ Leader Skill ก็คืออยู่ในกิลนะครับผมคือเพิ่ม HP 33%ใน guild content เลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยท่าเด็ดของตัวนี้คือท่าที่ชื่อว่า confiscate นะครับท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ในแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสเนี่ยครับ 75%นะครับที่จะขโมย buff ของฝั่งศัตรูเนี่ย1 buff นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่มี buff อยู่เนี่ยจะดูด attack bar 50%เลย ความหมายคือถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูนะครับผมแบบไม่มี buff อยู่บนหัวเนี่ยกระโดดฟันเปี้ยงเข้าไปก็คือว่าดูด attack bar ได้เท่าที่มีเลยนะครับ อันนี้ต้องอ่าน attack bar ดีๆด้วยนะ เพราะว่ามันมีการแบบไอ้แก้เรื่องเกี่ยวกับการดูด attack bar ทิปไปแล้วด้วยนะครับก็จะใช้งานในคล้ายโอลิเวอร์เลยนะเอาละครับแล้วก็ทีนี้พอใช้ท่านี้เสร็จเนี่ยจะเข้าสู่ Berserk State นะครับผมก็อันนี้พออยู่ Berserk State เนี่ยก็คือทำให้ Defense เนี่ยของเจ้าตัวนี้ลดลง 30%ไปด้วยนะครับผมแต่ว่า Attack จะเพิ่มขึ้น 100%นะครับแล้วก็ Attack Speed เพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วยนะครับและในการโจมตีเนี่ยจะมีการดูดเลือดเข้ามาด้วย ซึ่งทำให้ตัวนี้ตายยากมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวนี้คือพอเอาไปลงศึกแล้วเนี่ยมันกลายเป็นตัวที่แบบทำเป็นแท้งแล้วก็ทำ damage ได้ไม่แย่เลยทีเดียวนะครับ Wrathful Attack นะครับท่านี้ก็มีการปรับขึ้นมาด้วยจาก skill balance รอบที่แล้วนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูนะครับทำให้ติด branding 2 turn นะ อันนี้คือทำให้แบบว่ามีตาประทับที่ฝั่งศัตรูแล้วก็ทำ damage ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack Bar 50%ถ้าเกิดว่าอยู่ภายใต้นะครับผม increase your attack bar 50%นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ภายใต้ Berserk State เนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะลด Attack Bar ของศัตรูด้วย 50%นะครับอันนี้ก็คือแบบปาเปี้ยงไปลด Attack Bar ศัตรูทำติด Branding แล้วก็เพิ่ม Attack Bar ตัวเองขึ้นมาทำให้ต่อ turn ได้ด้วยนะครับท่านี้ถ้าเดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนนะ cooldown 3 turn นะก็เป็นท่าที่เอาไว้ต่อ turn ได้ดีนะครับอันนี้ cooldown 2 turn คือใช้ได้ turn เว้น turn ก็คือแบบไปลดเพิ่ม Attack Bar ตัวเอง 50%ได้ด้วยตลอดเวลานะครับ Penalty นะครับผมอันนี้ท่าทดเวลาบาดเจ็บเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นท่าที่โจมตีศัตรูด้วยขวานนะครับแล้วก็มีโอกาสในการทำให้ติด1 dot นะฮะก็ทำให้ติด2เจ้าตัว dot หรือว่า debuff พิษเนี่ย2 turn นะครับ2อันนะ2อันอันอันละ1 turn ด้วยโอกาส 50%ถ้าโชคดีนะครับอันนี้คือถ้าอัพเต็ม activation 60%ถ้าโชคดีแปะเข้าไป2 dot เลยนะครับก็เป็นท่าที่เอาไปทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ เอาไว้เสร็จแล้วเพิ่มความแม่นยำ 25%เซ็กซี่มากนะครับคำว่าเซ็กซี่มากคือหมายถึงว่า เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่แบบต้องใช้ accuracy ด้วยระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยพอมา awake เสร็จแล้วก็คือได้ความแม่นยำเพิ่ม 25%นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้คือใช้ได้ดีทั้ง PVE และ PVP เลยนะครับก็ใน PVE เนี่ยผมใช้ค่อนข้างจะหลายคอนเทนต์อยู่เหมือนกันนะครับแบบพวกอย่างเช่นคอนเทนต์ที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเนาะเจ้าตัวแบบอย่างเจ้าพวกทาทารัสใช่ไหมพวกบอส slime อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยในพวกบอส slime ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็ผมก็มีการใช้ตัวนี้ไปฟันกับบอส slime ด้วยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็พวก monster ธาตุไฟอย่างเงี้ยเจ้าตัวบาบาลิกธาตุน้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสามารถช่วยใช้งานได้ด้วยนะครับอะไรที่เป็นเป้าเดียวอ่ะแบบเวลาที่เราเข้าไปตีบอสอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะเอาละมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคืออะไรธาตุอะไรก็ตามครับที่มันไม่ใช่ธาตุลมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้น่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำ skill test กันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวบาบาลิกธาตุน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราลองแบบ test ปึ๊บเอาอันนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ test กันดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สมมุติว่าถ้าเราไปตีธาตุไหนก็ตามที่ไม่ใช่เจ้าตัวที่เป็นธาตุนี้นะเดี๋ยวเราลองเอาธาตุไฟมาเอาเพอร์นาแล้วกันนะเพอร์นาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า บาบาลิก แบบชอบมากนะครับแบบชอบมากแบบกินนิ่มเลยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเราจะเอาพี่บาบาลิกธาตุน้ำกับลมแทงๆไปสักตัวหนึ่งนะพี่บาบาลิกธาตุน้ำของเราอยู่นี่นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเอาแบบไอ้ตัวที่แบบว่า มีพวก buff ต่างๆไหมเราลองเอาทีมใส่เข้าไปดูนะครับลองเอาแบบทีมที่เรารักที่เราชอบใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาบาบาลิกธาตุน้ำไปเล่นดูนะฮะ ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นธาตุ ถ้าเป็นแบบธาตุลมอย่างเงี้ยจะสู้ยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับปุ๊บมาดู damage กันนะครับอันนี้จะเป็นสาย damage ตรงเลยนะ นี่ฮะ เราก็นี่ยิงนี้ก่อนครับเดี๋ยวลองมาดูที่ skill confiscate ก่อนนะครับท่านี้ก็จะมีความสามารถในการดูด attack bar ด้วยถ้าศัตรูไม่มี buff นะครับแต่ถ้าศัตรูมี buff ก็จะดูดขโมย buff นั้นมาเห็นไหมฮะอันนี้คือแบบว่าได้เรียบเลยนะ นี่ฮะ damage ก็จะเป็นแบบนี้ใน PVE นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูท่า 2 กันนะครับ อันนี้คือแบบว่าติด Berserk นะ Berserk กับ Attack นะครับปาใส่ปุ๊บปึ้ง เห็นไหม 34,000 damage จะตัวนี้จะค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรทีเดียว แต่ใน RTA เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราทำเป็นแท้งนะครับ เดี๋ยวเราทำเป็น stat ที่เป็นแท้งนะครับ ตึ๊บตึ๊บปุ๊บ นี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูท่า 3 กันแบบ confiscate กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้คือติด Berserk ด้วย แล้วคือพอ Berserk เนี่ยมันอยู่ 3 turn เนาะ มันก็คือมันจะวนได้ 1 2 แล้วคือพอกลับมานี่อีกทีหนึ่งอะบาบาลิกมันจะใช้ confiscate เพื่อต่อ Berserk ได้อีกแล้วด้วยนะเนี่ย นี่ครับก็คือดูด buff มาเห็นไหมฮะเนี่ยดูด buff ปีกมาได้ด้วยนะครับ ก็ season นี้พวกตัวแบบธาตุไฟแสบๆอย่างเงี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเจอพี่บาบาลิกเข้าไปนี่ก็มีโอกาส ม้อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันนะอันนี้ลองปั้นมานะครับผมแล้วก็ลองเอามาเล่นใน World Arena ดูนะครับนี่ stat ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจะบอกก่อนนะว่าก็เป็น stat ที่แบบลองเอา rune ลองเอาอะไรใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นแบบแท้งสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ def มันน้อยอ่ะ def มันค่อนข้างต่ำอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ ดันเท่าที่ดันไหว คือดันจาก artifact ก็ได้นะครับ ตัว rune ที่ทำเนี่ยก็จะทำเป็นแท้งหน่อยนึงนะ เพราะว่าตัวนี้คืออยากให้มันยืนได้ นานๆ แล้วก็ใช้โบนัส damage ที่มันได้มาจาก Berserk state แล้วก็ทำให้มันสามารถที่จะแบบต่อ turn ได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย artifact สองฝั่งผมก็จะเน้นแม่นยำ skill 3นะสำคัญนะ crit damage skill 3ได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้ skill 3เป็น skill ที่มีความสำคัญนะครับ หรือว่าอันเนี้ยจะทำเป็นแบบS3 CD เนาะ crit dam S3 หรือว่าจะทำให้แบบว่าเพิ่ม crit damage จาก skill 2ก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เพราะว่ามันมีการเพิ่ม attack bar ตัวเองอยู่แล้วด้วยนะครับ ท่าหนึ่งนะครับ อันเนี้ย water artifact ฝั่งซ้ายนะ อันนี้ก็คือแบบทำให้แบบตีเป้าเดียวแรงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็ตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการถามว่าตี multi สามารถคันขนาดมันนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ ก็อาจจะเป็นแบบ crit dam เพิ่มเมื่อ HP ศัตรูเหลือน้อยๆก็ได้ ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวปิดที่ดีหรือว่า HP ศัตรูเยอะ crit dam มากก็ได้นะครับ นี่ก็ stat จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ rune นะ ก็ต้องทำ crit rate crit dam ด้วย ตัวนี้มันฟันแรงมากจริงๆนะครับ เมื่อมันมีโบนัส damage นะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาดูกันนะ อันนี้ผมทำ crit rate ได้ 87%นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องถึง100ก็ได้ก็ลุ้นเอานะครับมาเดี๋ยวเราลองมาดูในที่เอาไปใช้ใน Special League กันนะครับ ก็เรียกได้ว่า เอาพอสมควรทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่My Battle นะในนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหลองเอาไปฟันมาดูสนุกทีเดียว สนุกทีเดียวนะครับ แก๊งขวานซิ่งนะ <laughs> แก๊งขวานซิ่งเนี่ยฮะเจอคุณวีปี้นะนี่ ฮึบเกมนี้เอ็ดนาได้ก่อนนะครับเอ็ดนาก็ปั่นจ้องๆด้วยนะฮะ ปึกปึกอันนี้ได้เปิดก่อนนะครับ ตึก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  อันนี้แบบเดี๋ยวลองเอานี่มา test ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเอาไอ้เจ้าตัว พินแสงมา test ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะปึ๊บหลับไปก่อน เฮ้ย อันนี้มันเป็นเดบิวต์พินแสงเลยไม่ใช่ละ <laughs> เนี่ย Confiscate นะเนี่ยดึงปึ๊บปึ๊บมาใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็เนี่ย damage ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้คือแบบว่ายังขนาดว่ายังไม่ได้นี่เลยนะ นี่คือขนาดว่ายังไม่ได้อยู่ภายใต้ Berserk state นะครับ ยังฟันแรงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ นี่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 ลองดูนะ มีเมกุมิด้วย มีเมกุมิด้วยนะครับ ก็เจ้าบาฟน้ำก็จะเป็นตัวทำตำแหน่งตัวทำ damage ที่ดีนะตัวทำ damage ที่ดีนะครับ เนี่ยทำ CC ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราลองดูเกมนี้บาฟจะได้ยืนนานหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวที่ทำ damage ได้ดีนะครับเนี่ย Confiscate ดูตึ๊บตึ๊บใช่ไหมครับปึ้งได้มาละ เดี๋ยวเราลองมาดู damage ของบาฟนะ เกมนี้บาบาลิกก็นั่งทำ damage ในตำแหน่งสำคัญเยอะนะ นี่ครับปาเห็นไหมฮะปาเข้าไปปุ๊บลด attack bar ได้ใช่ไหมติด branding นะครับ ติด branding ไม่ได้ติดหรูไม่ใช่ <laughs> นี่ครับก็เนี่ยครับทำจังหวะเข้าไปเรื่อยๆ แล้วตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่มัน เล่นกับเจ้าตัวเมกุมิไฟเดี๋ยวทำรีวิวให้นะครับ ก็เล่นได้ค่อนข้างดี ความหมายของการเล่นได้ค่อนข้างดีก็คือเมกุมิไฟเนี่ยหลังจากที่ปรับมาเนี่ยกลายเป็นตัวที่ทำแบบลุ้นพอทำ เกราะแตกดาบหักได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือพอแบบทำเกราะแตกดาบหักได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ มีตัวพอมันจะต้องมีตัวตามที่ทำ damage แรงๆได้เนาะตัวที่เป็นตัวตาม damage แรงๆก็เนี่ยแหละครับบาบาลิกธาตุน้ำนั่นแหละก็คือแบบไอ้ดูดได้ทำอะไรได้ มันเพิ่มโบนัส damage ให้ตัวเองได้ด้วย ก็แบบถือว่าดีนะนี่แวดฟูเห็นไหมโอ้โห นี่ขนาดมังกรแสงนะยังหายไปเป็นข้อเลย หายไปครึ่งหลอดนะครับ ตัวนี้เจ๋งอยู่นะเนี่ย penalty นะฟันโป้งเข้าไป ก็แรงอยู่นะครับแรงอยู่นะเมกุมิเราไปแล้วนะ3อันนี้กลายเป็น3ต่อ3ต่อ4แล้วนะครับ3ต่อ4นะครับโดเคนเป็นไงบ้างไหวไหม Confiscate ต่อปึ้งปึ้งเห็นไหมลด attack bar นี่ได้ Berserk มาอีกแล้วเข้า Berserk state นะ <laughs> มาแล้วความบ้าคลั่งแวดฟูปึ้งเข้าไปเห็นไหม <laughs> เนี่ยมันแรงมากเลยนะ มันแรงมากเลย คือแบบว่าจากที่ลองเล่นเมื่อวานอยู่นะครับ ก็เป็นหลัก10ปีกแหละนะก็ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าแบบเหมือนกับเป้าหมายในการโจมตีศัตรูจะเปลี่ยนเห็นไหมฮะ ก็คือว่า priority ตอนช่วงแบบกลางเกมอ่ะจะเริ่มเปลี่ยนละนะครับ เนี่ยปุ๊บ ก็เดี๋ยวรอ Berserk ต่อนะครับ damage เยอะด้วยนะ นี่ครับมาแล้วดูอิดน้ำนะจะไหวไหมนะเนี่ยครับกระโดดมา Sophisticate ดูด Attack Bar 2ทีแต่ว่าติดทีเดียวนะ <laughs> อันนี้โชคร้ายด้วยนะครับแล้วก็เข้า Berserk State ครับปาขวานต้มเห็นไหมฮะเลือดก็ขึ้นมาเยอะอยู่เมื่อตะกี้ปาใส่ดูอิดแบบโอ้โหเต็มเต็มเต็มข้อเลยนะครับเต็มคาราเบลนะฮะก็ถือว่าแรงแรงมากอยู่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูเกมที่แบบเราเล่นบาบาลิกอีกหน่อยนึงดีกว่านะครับตัวนี้ก็คือแบบถ้ามี buff attack นี่โอ้โหเรียกได้ว่า จี๊ดจ๊าดเลยนะครับจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดนะครับจี๊ดจ๊าดถึงใจ <laughs> damage แรงถึงใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกอันหนึ่งไหมอันนี้บาบาลิกได้ลงเนาะนี่ครับอีกอันหนึ่งนะครับ Wonder Kiss นี่มาแล้ว เนี่ยอันนี้คือฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะครับเข้าอันนี้ก็ตึ๊ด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 โอเคเฮ้ยฝั่งเราได้ก่อนสิขอโทษครับขอโทษครับ ฝั่งเราได้ก่อนนะนูเอะแน่ตึ้ง stun ได้นะโซฟิสเคตนะดูด1 2แต่อันนี้แบบ พลาดนิดนึงนะครับ ดูด Attack Bar ของ Fairy King ไม่ได้นะครับ โดนถีบแล้ว โอเคมาปึ้ม มาแล้วครับ Totality ปึ๊กโอ้โห เมกุมินี่ใช้ได้ทีเดียวนะตึ๊บตึ๊บ1 2นะครับ ฝั่งนู้นระเบิดมาปึ้งเนี่ย บาบาลิกก็ถือว่าพอทำเป็นแทงแล้วก็หนาระดับหนึ่งนะครับ ก็นี่ตึงอัดเข้าไปแรดฟูนี่ปลาใส่ริวทีเดียว <laughs> ริวถึงขั้นจุกเลยนะครับ โดนแบบนี้เข้าไปนะ ตึ๊บโอเค Totality ขวนเข้าไปนะครับก็เมกุมิก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดี เดี๋ยวเราทำรีวิวของเมกุมิไฟบวกเข้ามาด้วยนะครับ มีอันไหนไหมน่าเดี๋ยวผมขอดูอีกสัก replay หนึ่งแล้วกันนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเล่นบาบาลิกเยอะเลยนะครับ ลองเอามาเล่นดูนะ ก็สนุกดีนะครับ สนุกดีแล้วก็เมามันด้วย <laughs> มันฟันสนุกมากเลยฟันแบบตุบตับตุบตับตุบตับนะฮะสนุกทีเดียวนะครับ ไหนอีกนะ อันนี้ไหม คุณ Blue Sky Atlantis อันนี้ก็น่าสนนะ อันนี้ก็แบบว่าเป็นแบบ damage แบบว้าวเลยนะฮะ อันนี้ก็คือว่าเป็น damage แบบว้าวเลยนะครับ อันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวลองดู อันนี้คือพอมาสู้กับ CSV นะครับ CSV ก็เป็น meta เมื่อ ในรอบที่ผ่านมานะครับอันนี้เร่งขึ้นมานะครับ CSV มีอะไรบ้างชันดราเวลาจูเอลซาก้า3ตัวนะครับนี่เตะ stun ได้ยิง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้แสดงนี่ครับ ตึ๊บนี่ลด attack bar 2 อันเห็นไหมฮะ อันนี้ดูดีนะ อันนี้พอใช้ได้เลยนะครับ ได้ต่อ turn ด้วย อันนี้ก็จะได้ยิงท่า 2 ต่อเลยนะครับ เนี่ย Wrathful ใช่ไหมแถม Wrathful รอบนี้คือมันก็จะมาพร้อมกับโบนัส damage แล้วก็กระโดดท่า 1 ตามเข้าไปอีกใช่ไหมครับ เนี่ยมันเร่ง attack bar ขึ้นมาเห็นไหมมันจะวนได้สวยทีเดียวนะครับ อาจจะแบบไม่ได้สวยว้าวมากเหมือนโอลิเวอร์เหมือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันก็ทำ damage ได้ดีกว่าโอลิเวอร์นะครับ เนี่ย EXP นึงเห็นไหม Confiscate ต่อดูด 1 2 ฝั่งศัตรูก็จะหงุดหงิดละ เฮ้ยแบบไม่ได้ต่อ turn สักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลำบากเลย แต่ว่าบาบาลิกธาตุน้ำเนี่ยจะสู้กับธาตุลมค่อนข้างยากอยู่นะครับในระดับหนึ่งนะฮะ เห็นไหมก็แบบเรื่องการโดด attack bar เรื่องอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะต้องลุ้นระดับหนึ่งนะฮะเนี่ยโดน CC แล้วนะครับ แต่การเนี่ย CC ของการเข้าบาบาลิกเนี่ยคือภายใต้ Berserk State นี่ก็ถือว่าดุอยู่นะ <laughs> ดุมากเพราะว่ามันมีโบนัสเยอะนะครับ แล้วทำแล้วเล่นเป็นแทงได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะแบบเอ้ยเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะแบบเอ้ยลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับบาบาลิกธาตุน้ำนะครับตัวนี้เฮ้ยโอเคเลยนะ ฟันสนุกตีกระจายสามารถที่จะแบบเอ้ยอยู่รอดได้ด้วยตัวเองได้ด้วยมีต่อ Attack Bar นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูสำหรับ บาบลิกธาตุน้ำนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรือว่าแบบอยากให้ ช่วยรีวิวตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือเพื่อนๆเล่นบาบลิกน้ำเป็นรูปแบบไหนเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย